สวัสดีครับเราอยู่ที่ร้านญี่ปุ่นนะคะมากินกันเลยนะครับมีกุ้งเหมโบล่าด้วยค่ะมีเนื้อเนะืคะมากินด้วยกันกันเถอะครับน่ากินจริงๆเลยะครับทุกคนดูสิมันคืออะไอเอ๊ะโอ,อ้กระเทียมอครับผอเพิ่งรู้นะคะว่ามันคือกระเทียมนะครับผอเพึ่งรู้อีกะครับแล้วนี่เง,ง,งามเงามเงิมอร่อยจังเลยนะคะนี่คือราเม็งนะครับราเม็งเผ็ด นะครับน่ากินเหลือเกินน้ำลายกะไหลเลยครับนกับสัวชอบมากเลยครับผมมาฝึกกินเพื่อเพื่อพ่อพาผมไปไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอ,อืมหูหมูชาโคน่าอร่อยมากเลยครับทุกคนมากินกันเลยนะครับกับน้องวินเทอร์นะครับน้องวินเทอร์กินหมู หม่อมอร่อยมากเลยครับดูสิค่ะอร่อยมากเลยครับทุกคนบายบายนะครับคลิปนี้เป็นคลิปยาวนะครับดูสั้นๆก็ได้ค่ะนะครับเพราะว่าเพราะมันก็ยาวอยู่นะครับทุกคนส่วนที่เหลือผมจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำนะครับขอบคุณที่รักชมนะครับกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ให้บ่าวพ่อกำหนดวิเทได้นะครับ Stop me on the street last night and Said everything's alright Roller Coaster, make it through the day alright It seems your meal ticket is gone you seem to easily forget how to place your bed when everyday life gets you down you gotta steal the crown got to own it don't bitch and moan about it please god forbid you scrape your knees and it's nothing to sneeze at oh i've told you 他。 มันใช่มันคลาเหมือนแต่ว่ามันดีนเปเลยไม่นอาเสียไมน่อะไรเยปะค่อะไรนะุยค่เดงไหมใครใครเดงแว่อเดงมันน่าใจสุดใรขาอย่นชาลเอยู่บ้านยะในชาลู อันนี้เราใช้อะไรหมูชาชูออนเซนเออนเซนเป็นกับข้าวเหรอกินออนเซนไหมหอมไหมหัวไหมซึ่งจริงๆออนเซนมันเป็น,นการอาบน้ำแบบออนเซนใช้แช่น้ำจริงๆหรือไข่อะนั่นก็คือไข่ลวกนั่นแหละแต่ว่า We've been living in since so long, all the feels are gone. Fellas stopped me on the street last night said everything's alright. Roller coaster. Yeah. you seem to easily forget how to place your bed when everyday life gets you down you gotta steal the crown got to own it don't bitch and moan about it please god forbid you scrape your knees and it's nothing to sneeze at oh i've told you ใจ The street last night said everything's alright For forget your down to down gets bed the อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวพ่อกับนุินเทรดด้วยนะครับทุกคน